น้องดาวเป็นเด็กฉลาดและใฝ่เรียนรู้ เธอชอบอ่านหนังสือและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แต่ด้วยฐานะทางบ้านที่ยากจน ทำให้น้องดาวไม่มีโอกาสได้เรียนพิเศษ หรือซื้อหนังสือดีๆ เหมือนเพื่อนคนอื่นๆ วันหนึ่ง โรงเรียนของน้องดาวจัดกิจกรรมตลาดนัดความรู้ โดยให้นักเรียนนำสิ่งของมาขายหรือแลกเปลี่ยน น้องดาวไม่มีของมีค่าอะไรจะนำไปขาย เธอจึงตัดสินใจนำความรู้ที่เธอมีไปขาย น้องดาวตั้งแผงเล็กๆ เขียนป้ายว่าบริการติวหนังสือและสอนทำการบ้าน มีเพื่อนๆหลายคนมาสนใจ น้องดาวสอนเพื่อนๆทำการบ้าน อธิบายบทเรียนที่ยากๆให้เพื่อนๆฟัง และแนะนำหนังสือดีๆ ที่เธอเคยอ่าน วันต่อมา น้องดาวนำเงินที่ได้จากการสอนเพื่อนๆไปซื้อหนังสือเรียน และอุปกรณ์การเรียนที่จำเป็น เธอตั้งใจเรียนมากขึ้น และแบ่งเวลาส่วนหนึ่งมาสอนเพื่อนๆที่เรียนไม่ทัน ข่าวเรื่องน้องดาวแพร่กระจายไปทั่วโรงเรียน ครูใหญ่เห็นความตั้งใจของน้องดาว จึงให้ทุนการศึกษาแก่น้องดาว เพื่อให้น้องดาวได้เรียนพิเศษ และพัฒนาความรู้ของตนเอง น้องดาวตั้งใจเรียนอย่างเต็มที่ เมื่อน้องดาวเรียนจบ เธอได้รับทุนการศึกษาไปเรียนต่อต่างประเทศ น้องดาวกลับมาพัฒนาบ้านเกิดของตนเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความรู้คือพลังที่ยิ่งใหญ่ แม้เราจะเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน แต่ถ้าเรามีความตั้งใจและใฝ่เรียนรู้ เราก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา และสร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้